เฮ้ยมอไซค์ขับมาหน้าเจแมนขับไปทาง
โอเค
แมน
เห็นละเอาไหม
โอ้ยเจ็บมาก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 เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
ไม่ได้มุกเหรอ
อยู่ไหนอะแมนมันอยู่เนินเหรอ
อยู่บ้านกาลาด ตอนแรกว่าอยู่ชั้นสองอะแต่ว่าไม่พอแล้ว
กาลาด เจเอาไว้หน่อยดิพี่โอ้โห
มึงพูดอย่างนี้ของขึ้นเลยว่ะน้องปื้ม ทำไมกูไม่เห็นมันวะ
แมนเอามาเลยพี่ผมพี่อยู่
นี่เจ้าเจมส์ อ้าวเดี๋ยวเจมส์มา
ดีครับ
เรียบร้อยโดนทิ้ง
<laughs> เอาไหน
เฮ้ยอยู่บ้านดาวเทียม
บ้านดาวเทียมคานะพี่
ไหน
บ้านนั้น
ดาวเทียม
เจ็บเจ็บโดนนัดนึง
เจ็บเหรอโอ้โหแม่
อยู่ดาวเทียมในดาวเทียมพี่
ไอสัตว์รู้จักบูเดอร์เบสไปเย็น
มันโดนคาพี่ไก่มันโดนคา
เขาเห็นปะวะเพิ่ม
อยู่ห้องน้ำพี่ไก่ห้องน้ำ
มีรับให้พี่
หวยแจ้งเทส
สวย
สัตว์ตัวเดียวด้วยยันแม่งยิงกูหายเลยสัตว์
สัตว์ได้กูตายได้
อ่ะมันไม่ได้อยู่ห้องน้ำเหรอพี่
แจ้งเทสไม่ต้องแจ้งเทสแจ้งเทสไอ้สัตว์
ผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นผมคิดว่ามันน่าจะแอบ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเราแค่นะวันนึงแค่ขอเคลียร์มาก่อน
แจ้งเทสแจ้งเทส
แจ้งเทสเอ้ย ไอ้มินิหน้ากูเกลียดไอ้มินิมันว่ะ มาหาเลยดิเจ
พี่ไก่มันอยู่สามชั้นมาผม
ด้วย
อันนึงไอ้เหี้ยมินิหน้ากูมินิหน้ากู เอาที่นี่ก่อนกูอยากได้มินิมัน
ผมกระสุนหมดข้างหน้าผมสองตัว
ใจคนเดียวรอกันดิ
พี่ไก่มันอยู่ชั้นสอง
เฮ้ยมันน็อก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 ไอเหรอ
ใช่เหรอวะ
มันโดนปืนพกยิงเหรอเฮ้ย
หน้าผมสามตัวสามชั้นตัวหนึ่งดาวเทียมตัวหนึ่งตรง
ยอด
ใจเอาดิ
นี้เชื่อมนี้เลย
อะไร
ตายหมดแล้วเหรอ
ตายหมดแล้ว
เชื่อมนี้เลยสามชั้นสองตัวดาวเทียมหน้าผมตัวหนึ่ง
โอเค
มึงยิงสามชั้นดาวเหรอเพิ่ม
ยาน้ำกดหน่อยดิพี่
ไม่ดาวไม่ดาวมันโรยเฉย
พี่ดับข้างล่างนะ
โอเค
ทำละ
เชี่ยไปกูได้ทนายแล้วแบบโคโลมันหงุดหงิดจังวะไอ้ยปื้มมันโผล่หน้าต่างสามหน้าต่างอะ
ดาวเทียมก็มี
เราเทียบไหนเนี่ย
ดาวเทียมหน้าผมเลย
สามหน้าต่างอะปื้ม
สองชั้นมีเหรอแล้วเหลืองมีเหรอ
มีสามชั้นขวามือพี่ขวามือที่มันมีสามหน้าต่างอะพี่เห็นบ้างมันโผล่ตรงนั้นอะ
บ้านเหลืองไม่มี
แม่ชั้นหนึ่งก็มีชั้นหนึ่งก็มีชั้นหนึ่งก็มีสองตัวนะ
หน้าต่างล่างตัวหนึ่ง
มีดาวเทียมด้วยตัวหนึ่งวิ่งใกล้เราเนี่ย
แม่ นายเฮียนั่นกูวูบเลย
เยอะจังไว้ ยังไม่โดนตอนแรก
ดาวเทียมก็ยังอยู่อ่ะซ้ายมือเรา
ใช่ดาวเทียมมันนั่งรออยู่
อยู่ดักฟ้าตัวนึง
เราต้องเปิดสามชั้นให้เราระยะดาวเทียมอ่ะพี่
โอเค
ได้ครับน้องปื้ม
กูดักฟ้า ไม่ดัก
บอกแล้วเราก็
เฮ้ย
ได้ไงวะเหี้ย
สวยว่ะ
ยัดดาวเทียมเปล่า
เราเทียบไป
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งปื้ม
เฮ้ยบ้านซ่อมโดดมา
ปิดมุมกูไอ้ปื้มมันปิดมุมกูมันปิดมุมกูจับฟ้าตัวหนึ่งจับฟ้า
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งสายชั้นหนึ่ง
ฟ้าหัวแตกฟ้าหัวแตกฟ้าหัวแตกเจเจยัดเลยเจ
ดาวเทียมชั้นหนึ่งดาวพี่
ชั้นหนึ่งตัวนึงนะเจ
โอเคพี่ชั้นหนึ่งดาวไปแล้ว
ชั้นหนึ่งดาวไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นหัว
มันจุบกันเสร็จมันจุบกันเสร็จ
จับฟ้าหัวแตก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
กูเน็ตให้กูเน็ตให้มันเล็งกูมันเล็งกู
ดาดฟ้าพี่ไก่
กูเน็ตไปกูเน็ตไปเฮ้ยใจเย็นกูเน็ตไป
หลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่
เย็นแม่กูโอ้ยเหี้ย
โหสุดยอด
กูนึกว่าโอ้ยวันในสัตว์แบบนี้
โอ้
อือ
เขาไม่ให้พูดมึงก็พูดกันไม่หยุดเลย
เอ้าผมเห็นพี่พูดก่อนไงผมนึกว่าพูดได้
เออตอนแรกพี่พูดอะ
เออ
แล้ว
ไม่ใช่กูพูดแค่ว่ารายการนั้น
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฉย
เอ้ยมันยิงน้องผม
โอ้ย ไม่ผมจะเล่นแบบใหม่ไง
มันอยู่ไหน
สามชั้นสามชั้นดาดฟ้า ชั้นสองชั้นสองบ้านดาดฟ้า โผล่อีกทีดิผมยิงหัวได้ถ้ามันโผล่
ชั้นสองเหรอ
ใช่พี่ล่าสุดชั้นสองฝั่งขวาบ้านสามชั้นอะ
เออดูอยู่
ก็อตโหมดเดินมาแล้ว
ดาดฟ้าแล้วตัวหนึ่งพี่ไกด์ดาดฟ้าตัวหนึ่งนะมันโผล่ชึกชึกชึกอยู่
บ้านเขียวมีวอพี่หลังบ้านตัว หลังบ้านดาวพี่
สวย number five
ล็อกกูล็อกตรงกลางให้อยู่ไอ้ปื้มเดินปื้มพี่ล็อกให้อยู่
เดินอยู่พี่ แมนรอแป๊บนึงพี่แมน
ไอ้แมนขวาแมนขวาอยู่ตรงกำแพงน็อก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 
เฮ้ย
กำแพงน็อก
อีเค เมื่อกี้ยิงออกมาสองนัดว่ะ
เฮ้ยเบาไอ้
พี่แมนตามมาพี่
เหี้ยเบา
เช็คของก่อน เอาเลยป่ะพี่แมนข้างบนมีอีกป่าวะ
ไอ้กระโดด สวย
แมนไปเอสอาร์พี่เท่ยังวะเอสอาร์พี่อะ
ไอ้พี่อยากได้กรอบสามอ่ะ
อะไรนะ
เอสอาร์พี่เท่ยังอะ
อะไรนะ
เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่ขวามือผมขวามือผมเห็นป่ะเห็นป่ะ
เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว จอพี่ไก่จอ จอครับแล้วพี่
โอ้พี่ไก่มา
เก็บได้
โอ้ เฮ้ยอย่าเก็บศพกัน
ของหนูของหนู
เฮ้ยขอเก็บกรอบสามก่อน
อ่ะเอาไปเอาไปเอาไป
ไอ้ airdrop อยู่ไหนเก็บแมนไป airdrop ก่อนแมน
ใช้ไปเลยผมเอา
airdrop อยู่นี่ผม
ก่อน เอส
เฮ้ยอย่าบอกเขาดิพี่เจ
ไอ้ปื้มมันมาแล้วไอ้ปื้มมาแล้วปื้ม
เอสสี่อัน
ของหนูพี่เจของหนู
เอ้ยไม่ทันกูหรอก
โอ้โคตรเร็วเลยโอ้โหถ้าผมมีรถนะ
เฮ้ยพวกมึงอย่าแย่งกันอย่างนี้ดิ มึงนี่แม่ง
เจ
เฮ้ยเอดับพี่ ใครเอาแมทเทปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปื้ม
เฮ้ยโซนี่โซนี่โซนี่มา
แม่ไปดีกว่า ไปละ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 
ไกลมี
โดนนั้นหนึ่งโดนนั้นปื้มขออีกเอาอีกเอาอีก
นัดหนึ่งพี่
เออครับ
โอ้โหเฮียมันถึกจังวะ
ตัวไอ้มินิไปอีกนัดหนึ่งนั่นน่ะ ไปเอามันพี่เจ
ไปไปไป ไป
go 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 go
ใครเอาแม็กเทปป่ะ
เฮ้ยเขา
เฮ้ยเข่าซ้ายพี่เอาเข่าซ้ายดีกว่า
นี่
ไอ้ปื้มเอามันไอ้ปื้มอย่าไปกลัว
มา go go
สงสัยไม่รู้จักคู่หูแอคแท็ก
ไอ้มันมีมอเตอร์ไซค์
เห็นแล้วเห็นแล้วมันขับ
เกอร์
โดนนั้นโดนนั้น
มาพี่มัน
เฮ้ยมันขับมอเตอร์ไซค์
โดนนั้น
ไปไหนขับ
หนีปื้ม
ไอ้โดนนั้นโดนนั้นหนึ่งไอ้เปิ้ลโดนนั้นหนึ่ง
ไปไหน ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีมานี่
หนีพี่เหรอ
โอ้ยร้อนนะโคตรไว
หนีไม่พ้นหรอก
มันไปไหนแล้วอ่ะ
ปื้มเคไม้ปื้ม
เจมา รถล่อ เจ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เจสวย
หมดหมดวู
ไหว้
ไอ้ที่มันล่อมาหาเพื่อนโอ้โห
ไม่คือไม่ได้อยู่ไหน
ตายแล้วเดี๋ยวพี่
อ่ะแล้วมึงไม่ชุบไม่เหี้ยกูต้องชุบอีกสัตว์
เอ้าไอ้ปื้มมึงดาวเหรอ
ไม่รัก
เออผมดาว
น้องเลยไอ้เด็กเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้า
พี่
ผม
โอ้โหได้พี่เจ
เฮ้ยพี่ไม่รู้จริงเมื่อกี้พี่นึกว่ามึงขับแล้วมึงเคไมกับกูอยู่
เห็นครับ ผมก็จะกำลังจะเคยมาพี่แต่มันล่อมาหาเพื่อนไอ้เชี่ย
ใช่เอิร์ธ
อ๋อเฮีย sorry ว่ะปื้มพี่ไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยขอบคุณคุณน้ำนะครับสำหรับ
ไม่รักษาพี่ไก่ บ้านสี่แยกบ้านสี่แยกที่บ้าน
เฮ้ยพี่ไก่เข้าบ้านเต็มเลยเข้าบ้านเต็มเลย
สี่แยก
เปิ้ลมาเปิ้ล
บ้านซ้ายพี่ ที่บ้านซ้ายพี่
เปิ้ลกูโดนอีกหลังไอ้เปิ้ล
ตัด เฮ้ยยิงหนูยิงหนู
เฮ้ย
ไม่โดนเฮ้ยผมพี่ไกด์ผม
เอา
มันอยู่ไหนอะ
ดาวสองแล้วอ่ะ
ยิงผมอย่างเดียวเลย มาแค่สองเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะดาวสองแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยจะไปตรงผมน่าจะปั๊มหนีแน่
ตอนมองไม่มีอ่ะ
ที่บ้านนี้ก็ไม่มีคนวะ
มันน่าจะอยู่แถว หน้าแถวนี้บ้างอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ต้องอยู่กันแหละ
หนูกำลังเข้าหนูกำลังเข้า
สวัสดีครับน้องวีวัน
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ขับมาหน้าเจแมนขับไปทาง
โอเค
แมน
เห็นละเอาไหม
โอ้ยเจ็บมาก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 เฮ้ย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 
เฮ้ยเจ้ามอมันคว่ำเจมันคว่ำตาย
วู้ไอ้เหี้ยกูยิงโคตรเท่ โห
ใช่แล้วมันอยู่ไหนวะที่หมวกโคตรเท่อยู่ไหนศพอยู่
เหี้ย
เท่จริง
ไหน
อยู่นี่พี่
มันยิงไกลจริง
ผมบอกเลยว่าเบอร์รี่โนหนึ่งต้องเป็นผมแล้วว่ะนี่ศพอยู่นี่พี่ไกด์สองศพเลย
เอาคุณไกลมาให้กูดิเย็ดแม่
เฮ้ยคูณหกคูณหก ศพนี้คูณหก เฮ้ยศพนี้ก็คูณหกศพนี้ก็คูณหก
ไอ้ปื้มนั้นมันเป็นเหี้ยอะไร
<laughs> น้องปื้มน้องปื้ม
Microphone muted.
ติดตามเขาพี่เดี๋ยวได้ยศพี่จะเฮ้ยน้องแคนดี้มาตั้งแต่สมัยพี่
เพิ่มมีคนแล้ว
stream แรกๆเลยนี่นะ
เดี๋ยวนะไม่ต้องยุ่งครับ
จำได้
ได้
AW
กูอย่าง
ใช่ครับ
เราเล่นเราเล่น
นี้
คุณลี
เราเล่น
ผมสัตว์ที่ขอบคุณครับผม
แม่ ด้วยสัตว์ของจริง
อย่างเท่
Microphone activated.
ได้พี่ไก่ได้
โทษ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 
พี่คำน้องนัชพัฒน์
เจ้าคนไปไหนหมดวะ
คนมันยังไม่เข้าวงวะพี่
มันตายกันเร็วจังวะ
มันจะชอบมาต่อทางเราเว้ยพอเราเคลียร์ให้พี่ระวังแถวนี้เลยผมจำได้ว่าพับบิกมันชอบมาต่อเราแมนมีรถปะ
มีรอเราแต่ไปเลย
โอเคทราบไปก่อนนะ โอ้ เฮียรถเกือบคว่ำ
สวัสดีครับน้องจีรายุทธ อ๋อพี่แดเนียลนี่หว่า
เล่นกับผัวตารางรู้สึกดีมากเลยครับ ขอบคุณ10 บิตครับ ผมจะไปทำมาพี่แต่รอให้พี่จ๊อบทำให้พี่จ๊อบทำเป็น
อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ตรงเราเงียบจังวะ
โหก็เราเคลียร์ไปหมดแล้วพี่ไกด์ตรงนี้มันจะมีใครอะ
ไปดูบนดิไปดูบนดิไปดูบนหน่อย
ปาแถวเครื่องบินเหรอพี่
ข้างบนน่ะเออซ้ายมือ
ผมไม่กล้าไปแถวเครื่องบินว่ะโอ้โหผมแว้นจนน้ำมันหมดอะมอไซค์ผมอะ บอกเลยว่าของจริง
แต่ปื้มเราไปสองคนไหววะ
ไหวอยู่แล้วพี่อยู่กับเทพปื้ม
ไกด์คนเดียวก็ไหวแล้ว
ไก่แกล้งแมนเอิร์ธ
พี่แทงเดี๋ยวผมยิง
<laughs> เด็กเหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ย
ซอฟวันนี้แข่งรายการเกมลิงครับ
โอ้ผมเข้าไปสามเองตอนนี้อุ้ยกลุ่มเดียวกันด้วยอย่ายิงหนูนะขอร้องแหละ
อย่าฆ่าหนู
แม่อะไรอย่าฆ่าหนู ฝากตบดีวายหน่อยพี่สู้มันได้ไหมผมสู้ไม่ได้
กูก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน
สู้ไม่ได้หนูสู้ไม่ได้
เออเราสู้ไม่ได้
ไอ้ปื้มพี่ว่าแถวนี้มีคนมาปื้มกูได้กลิ่น
แต่ผมรอพี่หาอยู่
<laughs> พี่ได้กลิ่นเลยเหรอ
นี่พี่เป็นหมาเหรอ
ใช่ไอ้สัตว์มึงบอกว่าเป็น
<laughs> ฮะได้แมน
ข้างในมีคนยิง
เสือก็ได้หน้าหีได้กลิ่นเลือดไงไอ้สัตว์แดกคู
โห
อ๋อ
ล่าก็ได้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เป็นหมาพ่อมึงอะ
<laughs> พี่ได้กินอ่ะขอโทษ
ตอนนี้มีคนยิงกัน
เอ้ยรถจอดข้างหน้าเราพี่ไกด์
เจมีรถเปล่า เจมีรถเปล่า
ไม่มีแมนเดี๋ยวจะวิ่งไปแมนไปทัดก่อนเลยก็ได้
จอดรถ drop เหรอ
เดี๋ยวมันไปรับ แต่มันมีน้ำมันมาให้ด้วย
เฮ้ยรถจอดรถดอกพ่อดอกตรงนี้ไอ้สัตว์ปื้ม
มันเก็บน้ำมันมาให้
รถเปลี่ยนสีด้วยไม่น่า drop แล้ว
เดี๋ยวนะ
ไอ้ปื้มในห้องน้ำวะปื้ม
ไม่เปลี่ยนนะรถสีขาว
อ๋อแมนมีน้ำมันให้เหรอ
ใช่มีน้ำมันให้ด้วย
รถจี้ตรงนั้นแมนมาครับแล้ว
เฮ้ยห้องน้ำเปิดพี่ไกด์
โอเค ไม่เป็นไรเจ
แมนเดี๋ยวเราเคลียร์ฝั่งนี้กันป่ะเพื่อเราน่าจะไหวฝั่งนู้นอะเราไปคงไม่ได้ยิงอะ ดูจากทรงแล้ว
เนี่ยข้างหน้าเราบอกกันพี่ไกด์
ปื้มหน้ากูปื้มหน้ากูหน้ากูเต็มที่เลยปื้ม
โอ้โหน้ำมันหมดพี่
ก็กูถึงไม่ขับไงสัตว์
จบเลย
ซ้ายมืออะแมนอ่ะตรงนั้นแหละ
โอเค
โอ้แล้วไม่แจ้งเลยน้ำมันหมด
ไอ้ปื้มมึงปื้มเดี๋ยวปื้มเดี๋ยวพี่ไปเอาซ้ายให้ไปเอาขวาพี่นะ
ได้ผมเอาขวา
อาเจ
เนี่ยมึงยิงไอ้เหี้ยไอ้บิ๊กตองให้เนี่ย
โอ้โหเชี่ยคนอยู่นี้หมดเลยมั้งเนี่ยโคตรเยอะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ไปเลยแมนไปเลย
ไอ้ตรงนี้สองตีนะเว้ย
มันเทกันน็อกมันเทกันน็อกมีซ้ายบนตัวหนึ่งพี่
โอเค
พี่เคยเห็นไอ้นี่ป่ะ
เอาขวาได้ปะในส โมกตัวหนึ่งไอ้ส
Ghost Rider อะ
น้องโฟกสวัสดีครับ
โมกตัวหนึ่งไอ้ปื้ม
วันนี้แข่งกี่ทุ่มวะพี่ เจ
ไม่รู้อ่ะ
มันซ้ำกันไปแล้ว
เดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ถามเต้ยเดี๋ยวไอ้เต้ยมา
รอไม่ทุ่มหนึ่งก็สองทุ่มครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ
อยู่ไหนพี่จับเครื่องมาแล้วปื้ม
สวัสดีครับเปา
นี่ผมรัดผมปรับออโต้อันนี้รัดคิว
เจ้าปื้น พี่มาแล้วเจ้าปื้น
กูไม่ work เลยวะปื้ม
พี่ไกด์มึงพี่ไม่ work เหรอ
โอ้โหหมด
อะไรหีหมดแล้วเย็ดแม่สัตว์
เหรอ ผมซื้อนะครับ
ครับ วันนี้กี่โมงแล้วแต่
ครับ
กี่โมงนะ
จ้องวะ
อ๋อเริ่มทุ่มครึ่งเหรอ
ใช่
ฟังเมเนเจอร์เลยดีบอกว่าทุ่มครึ่งไง
เฮ้ยหน้ากูหน้ากูโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย เต็มเลยแถวผมเต็มเลยแถวนี้
พี่เจ ผมไปช่วย
เยอะปื้ม
อยู่ไหนอะเจ
เยอะปื้มอยู่แถวแมนเลยพี่แมนซวยอยู่พี่มาช่วยแมนหน่อย
โอ้
โอ้โหเยอะมากอ่ะ
เดี๋ยวเหลือซ้ายแมนเหลือซ้ายแมนทางไฮไลท์หน้าแมนเลย
เอาพี่ยิง ป่าน็อกไปตัวนึงดีกว่า
เออใช่ขวาขวาขวาโดนระเบิดพี่ดาว
ผมไปชุบได้ป่ะพี่เจ
ไปช่วยแมนก่อนไปช่วยแมนก่อน
เฮ้ยหน้าแมนนะ ไม่แต่ว่าแมนน่าจะตายแต่ว่ามันอยู่หน้าแมนเลยอะ
ปื้ม ตรงต้นไม้เลยปื้มต้นไม้หน้าแมนตรงเนี้ย
เออต้นไม้หน้าแมนเลยอะ ชิดเลยชิดกูแล้วชิดกูแล้ว
มองไม่เห็นเลยวะ
กูเลยต้นไม้กูเลย
เจตรงมึงมีวิธีเจ
ไม่มีพี่หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยเฮียวิ่งไปวิ่งมาไอ้นายเย็ดแม่กูต้องมานั่งเก็บขี้เก็บเยี่ยให้พวกมึงไอ้ควาย
หนูตายเลยหนูตายเลย
<laughs>
เย็ดแม่ไอ้สัตว์
ทำไมมันยิงผมแรงอย่างวะเฮียหมวกก็ไม่โดน
ทำไมพ่อมึงไอ้สัตว์ กูต้องมานั่งชุบไอ้เหี้ย
นี่คือหน่วยแพทย์กู้โลกพี่ไก่
เว้ย กูไม่ได้ยิงหน่อยแม่เย็ดกูแม่ทำเท่กันแล้วก็เคมงเคมาพี่ผมแม่
<laughs> เควายเลยพี่ผมขับรถผ่านมามันยิงผมล่วงเลย
เว้ย เว้ยพ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยกูต้องมานั่งเดินเหมือนเก็บขี้เก็บเยี่ยให้พวกมึงไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยตัวขวาไม่ปั๊มยาไอ้สัตว์พากูตายเลย
เฮ้ยไม่ใช่รายการอะไรกันรายการเกมลิงก์ลับของต่างประเทศมั้ง โคตรปั่น
ให้เหลือ3 คนเลยนะไหม
กูสามคนนะพี่ไก่เหมาหมดเลยไหมพี่
เดี๋ยวพี่ดูด้วยเนี่ย
แม่งเป็นพวกเดินเล่นไอ้เหี้ยเอ้ยพวกนี้
เฮ้ย
ขับรถอีกแล้วขับรถอีกแล้วขาประจำขาประจำขับรถ
ธรรมดาพี่หาคนให้ ปื้มรอช่วยกูเลยนะกูโดนยิงปุ๊บมึงเอาเลยนะ
ว่าแบบนี้ต้องหาวิธีปรับให้มันเห็นคนชัดๆว่าแบบนี้มันไม่เหมือนแมตช์เก่าอะอย่างเกลเก่า มองคนโคตรยากเลยยากเยอะ
ใส่ใส่ใส่ พี่ไงครับสวัสดีครับ
พี่ออนอยู่ไหนวะ
อยู่บ้านกูว่ามันอยู่บ้านนี้แน่เลย
กูว่ามันอยู่หน้ากู
โอเค
PLL เหรอไม่รู้มั้งครับเกมลิงก์อะครับ ถ่ายทอดสดทางไหนครับไม่รู้เลยครับพี่เต้ย
มีทีมในโปรลีกแข่งไหมเป็นทีมต่างประเทศด้วยครับมีบุรีรัมย์ด้วย
พี่เต้ย ว่าไงมาถ่ายทอดสดช่องไหนพี่
มีบุรีรัมย์ด้วยแล้ว
ใน YouTube เดี๋ยว ใน YouTube เหรอ
ส่งให้
เฮ้ยพี่ส่งให้หน่อย
User left your channel.
ทีมไทยก็แข่งกันเยอะนะครับ
ไปในบ้านในบ้านกูเจอละอยู่ในบ้านเพิ่มอยู่ในบ้าน
โอเคพี่
แต่แล้วพี่ โอ้โห โคตรล้าน
one shot one kill
แน่ถ้ามัน ไม่เป็นไรมือถูกป่ะ
บ้านสองชั้นตัวหนึ่งสองชั้นยัดยาก
ใครยิงวะข้างล่างเหรอ
เออาอยู่ซ้ายมือเออาอยู่ซ้ายมือ
เห็นแล้วพี่ไกด์
โอ้โห
<laughs> เหมือนผมเลยผมโดนล้านแบบนี้แหละเขายิงตัว
เจ็บแม่ค่อยเหี้ยจอดแล้ว
ก็ออปเปอร์อะครับ
จะอยู่บ้านยัดยากบ้านยัดยาก
ผมยิงไปนี้ไป2 เม็ดเขายิงล้านผมจะเลือก แต่เราดูร้านผมอีกเราดู
รัดอะไรปื้มมันไม่มีคำว่ารัดเกิดขึ้น
ใช่ครับ
บ้านแม่งเลยเหี้ย
คุณกายสวัสดีครับ
จิ้มเลยพี่ไก่
เกมลิงก์
19
จิ้ม
ใช่แล้ว
นัดเนี่ย
เลยพี่
เป็นรายการของต่างประเทศครับ
จิ้มเลยพี่
มีเงินรางวัล
เหี้ยจังหวะนี้
แล้วก็มีต่าง
ไก่จิ้มมัน
กูบอกเลย
ประเทศ
พี่
มีดีวายมีอะไร
สัตว์รู้จักเกมฟ้าป่ะ เฮ้ยไม่น็อกไว้เนี่ย
ผมว่าพี่ไก่จะแพ้ตอนแรก
ฮู้ฮู้
กลับมาตอนแรกก็ใช่
เหี้ย
Have you heard the new song from More Plastic? Well, here goes.